ตอนนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ
เวลาถือว่าเลิกดีมากคือตอนนี้เวลาจุดวันนี้คือเป็นวันที่สิบนะฮะ
ค่ะ เป็นวันที่สิบเดือนสิบ
เดือนสิบนะฮะแล้วก็เวลาสิบนาฬิกาเหลืออีกเพียงแค่ประมาณสองนาทีครับจะเป็นเวลาสิบโมงกับสิบนาทีครับถือว่าเป็นฤกษ์ดีมากทีเดียวครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะมีการมอบเงินให้แก่ยายไฮนะครับ
สิบโมงเช้า ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เป็นการมอบเช็คนะคะเยียวยา
แล้วก็ ใช่ครับเยียวยา
นะคะ
จำนวนเงินนะฮะของการเยียวยานะครับโดยที่เราจะแบ่งให้ทั้งหมดสามท่านด้วยกันนะครับจะมีทั้งที่ทางด้าน
ค่ะ ท่านแรกนะคะก็คืออของคุณยายไฮนะคะอาจารย์คะ
ท่านแรกครับผม คุณยายไฮนะครับผม
ค่ะเป็นจำนวนเงิน หนึ่งล้านสองแสนแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาทนะคะ
ครับ
สำหรับเป็นค่าเยียวยานะคะให้กับคุณยายไฮค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือด้วยครับผม
วันนี้นะคะท่านนายกก็มามอบด้วยตัวของท่านเองเลยนะคะซึ่งคุณยายก็บอกว่าอยากจะให้ท่านนายกมามอบด้วยตัวเองนะคะ
ใช่ฮะ ครับผมครับ ท่านที่สองทีนี้ครับผม เป็นการมอบให้แก่ใครครับ
เป็นตัวแทนของนายฟองนะคะวันนี้นางสาวเพชรขันจันทาจะ
เป็นลูกสาวของคุณพ่อฟอนะครับมารับแทนนะครับผมครับผมครับเป็นเช็คใบที่สองนะครับ
ใช่ค่ะก็จะมารับมอบแทนนะคะในวันนี้ จำนวนเงินหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าร้อยยี่สิบสอง บาทนะคะ
ครับครับ
ค่ะ
เป็นลูกสาวรับแทนนะครับ
เป็นลูกสาวนะคะรับแทน
ครับ ต่อไปท่านที่สามครับ
คุณฟองนะคะ สุดท้ายนะคะก็ คุณประทวนนะคะคุณประทวนรับแทนคุณเสือค่ะคุณเสือพันคำ
ครับ
สองล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง บาทนะคะขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะนะคะทั้งสามท่าน
ครับ
ก็เป็นเช็คที่เยียวยาต่อสู้กันมายาวนานเหมือนกันนะคะ
จะฟังเสียงความรู้สึกยายยันนิดนึงครับผม
ขอขอบคุณในนายกค่ะ เพิ่นที่มาเยียวยาราษฎรประชาชนผู้ที่เสียหาย ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ เพิ่นน่าเห็นใจ ก็ขอขอบคุณเพิ่นค่ะ สามสิบสอง ปีแต่น้ำท่วมเนาะ
อันนี้เป็นลูกสาวครับผมครับผมครับตั้งแต่สี่ขวบนะครับครับครับ
ค่ะก็แม่ให้ก็มี
ครับ
นี่เป็นของที่ระลึกนะคะ
ตะกร้าที่สานไม่เสร็จนะคะก็เหมือนกรณีปัญหาสมัชชาคนจนนะคะที่จะฝากท่านนายกสานต่อนะคะให้ให้สำเร็จเป็น เป็นตะกร้าที่จะใช้พร้อมใช้งานนะคะแล้วก็มีมีผ้าขาวม้าเอ่อจากอ่าไม่ใช่ผู้
ครับ
ค่ะก็มีมีผ้าขาวม้านะคะ ที่ทอจากครอบครัวของ พวกเรานะคะครอบครัวพ่อเสือแล้วก็ครอบครัวแม่ไฮนะคะ
ครับ
แล้วก็ ค่ะแล้วก็
ครับผมครับนี่คือขั้นตอนสุดท้ายของการที่ท่านนายกมาเดินทางในช่วงเช้าของวันนี้ครับอยู่ที่ภูมิปัญญาไทยบ้านนะครับและก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยวันนี้รายการไทยอีสานเข้มแข็งเชื่อมั่นประเทศไทยกับนายกอภิสิทธิ์คงต้องกราบลาเพียงแค่นี้สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วก็มี มี มีพวงมาลัยไม่ได้อ่ะ
น้ำล้อมพาเจ้าคุณ
ไม่ได้พวงมาลัยให้ท่านนายกกับกับท่าน พา พาเข้ามามอบให้ท่านรัฐมนตรีสาธิตนะคะท่านรัฐมนตรีสาธิตค่ะ
ฟังคุณยายอวยพรให้แก่ท่านนายกนิดนึงครับ
ฟ้าห้องคอยสงสารเดขาหน่อยน้ำหนา บ่ได้ถอยคุณนายเอ้ยละนอ ขอโทษเด้อนายกผู้นี้ผู้เพิ่นมาเห็นใจคนจน ขอให้เพิ่นขึ้นเป็นนายเจ้าสันเก่าขอเสนอหมู่เจ้าทั้งหลาน เทศพระคุณ เทศพระคุณ นอ บุญนางน้อยบ่สมพอยเจ้าผู้ใหญ่ เสียใจเด้แต่ก่อนกี่บ่มาพอ แม่นี่ลีบุญมี เอ้ยละนอ
ครับโอ้ยครับ
ค่ะ ภายใต้ปฏิบัติการนะคะ
มัดก่อนจำที่นั้นน้ำเจ้าสากรราษฎรเพิ่นแต่งตั้ง วางให้ ผู้แทนนั่นละนานวนนาย
ไม่น่า
นา หางตาจะปักไก่ในเป็นของไผกะสิน้ำเปียเมียน สิมวนสิเวียนเอาจนได้สิมวนสิเวียนเอาจนได้
โอ้ขอบคุณมากครับสรุปแล้วคุณยายบอกว่าพบไม้งามเมื่อเมื่อขวัญบินนะครับท่านนายกครับพอดีมีคำถามจากสื่อมวลชนในท้องถิ่นเราที่ฝากถามมาเป็นความที่เกี่ยวเนื่องกับคุณยายไฮด้วย คือมีคำถามถามว่ามติครม.ที่ท่านสาธิตผลักดันนะฮะที่มีการจ่ายเงินเยียวยาให้กับยายไฮและถามว่าอีกสิบหกครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบอย่างอย่างเดียวกันนี้คือจะมีทางออกให้เขากับเขาอย่างไรครับผม
คือคือแนวทางแก้ปัญหาเนี่ยผมพูดกับทั้งท่านรัฐมนตรีแล้วก็ทั้งรัฐบาลทราบดีนะครับ คือว่าการช่วยเหลือเนี่ยต้องไม่เลือกปฏิบัติ
ครับ
ค่ะ
นี่คำว่าเลือกไม่เลือกปฏิบัติเนี่ยต้องดูว่าข้อเท็จจริงเนี่ยเหมือนไม่เหมือนกันตรงไหน
อืมครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าตรวจสอบให้ทุกคนนะครับ
ครับ
ถ้าใครเข้าหลักเกณฑ์เดียวกันที่จะได้รับความช่วยเหลือก็ต้องได้
ได้เหมือนกัน
นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าข้อเท็จจริงไม่ตรงกันก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งว่าวิธีการจะแก้ปัญหาให้กับกลุ่มอื่นๆเนี่ยจะทำอย่างไร
ครับผม
นะอันนี้คือแนวทางที่ที่จะต้องทำครับ
ขอบคุณท่านนายกครับ
ค่ะและเนื่องจากว่าในพื้นที่ของอุบลราชธานีของเรานะคะเป็นพื้นที่ชายแดนแล้วก็มีอีกหลายจังหวัดนะคะที่ติดแนวชายแดนฉะนั้นนะคะทางผู้สื่อข่าวท้องถิ่นของเราก็อยากจะสะท้อนปัญหาถึงท่านนายกด้วยนะคะ
ครับเชิญครับผม
ครับกับเรียนพระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับผมกรกฎภูมินะครับเป็นผู้สื่อข่าวของวิทยุแห่งประเทศไทยอุบลนะครับเรื่องของปัญหาตามแนวชายแดนที่เราได้เห็นเห็นกันในท้องถิ่นเนี่ยนะครับอย่างเช่นอุบลราชธานีเนี่ยมีปัญหาที่ถือว่าเป็นเป็นช่วงที่สังคมที่เกิดความสลับซับซ้อนกันตามแนวชายแดน อย่างเช่นช่องเมกบ้างหรือว่าในพื้นที่เขมราชนะครับรัฐบาลเนี่ยมีนโยบายในการป้องกันตามจังหวัดต่างๆในแนวชายแดนทั่วทั้งประเทศยังไงบ้างครับท่านครับขอบคุณครับ
ครับเรื่องเรื่องชายแดนเนี่ยนะครับเอาเอาเรื่องแรกก่อนนะครับว่า บริเวณชายแดนตรงไหนไม่มีปัญหากระทบกระทั่งกับเพื่อนบ้านเนี่ยอันนี้เป็นข้อดีก่อนนะครับ
ครับ
ต้องยอมรับว่าบางจุดยังมีปัญหาตรงนี้อยู่ ข้อที่สองเนี่ยเรารู้ครับ ตราบใดที่สภาพความเป็นอยู่ ระหว่างเรากับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยยังมีความแตกต่างกันอยู่ นำมาสู่เรื่องยาเสพติด นะครับเรื่องนี้เรารู้ว่าเป็นปัญหาใหญ่ นะครับขณะเดียวกันเนี่ย เราก็ต้องการให้ ทุกเมืองที่อยู่ชายแดนและมีการค้าขายชายแดนเนี่ยค้าขายได้ตามสะดวก นะครับเพราะว่ามูลค่าการค้าขายชายแดนเนี่ยช่วยเศรษฐกิจท้องถิ่นมาก
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นต้องหาความพอดีคือถ้าไปคุมทุกอย่างมาก ทางฝ่ายเศรษฐกิจก็จะร้อง ถ้าปล่อยมากก็มีปัญหาอื่นเข้ามานะฮะนี่คือนี่คือเรากำลังหาความพอดีตรงนี้ทีนี้ในส่วนยาเสพติดเนี่ย จะเห็นว่ารัฐบาลเนี่ยมีนโยบายที่เรียกว่าห้ารั้ว และรั้วแรกก็คือรั้วชายแดน
รั้วชายแดน
ค่ะ
นะครับโดยได้บูรณาการกองกำลังต่างๆทั้งหลายเนี่ยให้สกัดกั้นในเรื่องของการนำเข้ายาเสพติดนะครับต้องยอมรับครับว่ายังมีเข้ามาอยู่
อืม
ยังมีเข้ามาอยู่นะครับแต่ว่าสิ่งที่เรากำลังทำพร้อมๆกันไปนะครับตอนนี้บอกได้เลยก็คือพยายามทลายเครือข่ายข้างใน เพราะมันเชื่อมโยงกันหมด หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับเครือข่ายที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยอยู่ในคุก และตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเข้มงวดกวดขันบีบลงไปทุกทีนะครับจะเห็นว่ายอดการจับปีนี้เนี่ยเพิ่มมากขึ้น ลายที่จับเนี่ยเป็นลายที่ใหญ่ขึ้นด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ในบางพื้นที่เนี่ยขณะนี้เรายกให้เป็นคดีพิเศษ ก็จะมีกรมสอบสวนคดีพิเศษที่เรียก ดี เอส ไอ ดี เอส ไอ เนี่ย
ค่ะ
นะซึ่งเขาจะมีอำนาจมีความคล่องตัวในการจัดการเนี่ยเข้ามาดูตรงนี้ด้วยครับ
ครับผมครับ
ค่ะ
ผมเรียนนิดนึงเรื่องชายแดนนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่เรากำลังจะทำก็คือว่าในพื้นที่ซึ่งมีการค้าขายมีด่านมีช่องทางเข้าออกนะครับเรากำลังจะเอารูปแบบของระบบบริหารพิเศษเข้ามาในหลายพื้นที่เช่นที่แม่สอดเช่นที่อาจจะรวมทั้งที่นี่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจะมีความคล่องตัวมากขึ้นให้มีหน่วยงานซึ่งสามารถที่จะมาดูแลเรื่องปัญหาที่เป็นปัญหาเฉพาะของพื้นที่ชายแดนได้มากขึ้นครับ
ครับผม ครับผม ครับ ครับ
ค่ะ
กับผมเมื่อกี้ตองสำนิดนะครับทีมข่าวจากสวทบนนะครับอยากจะถามถามท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเรื่องต่อเนื่องเมื่อเมื่อสักครู่นะครับเรื่องยาเสพติดนะครับที่ท่านบอกว่าห้ารั้วเป็นการป้องกันและเรื่องของการปราบปรามนะครับคือคือรัฐบาลของท่านนี้จะมี
คือรั้วเนี่ยสกัดไม่ให้เข้ามา
ครับ
ครับ
นะครับแต่การปราบปรามเนี่ยเดินหน้า นะครับผมก็เรียนว่า ช่วงที่ผมเข้ามาประมาณ สามสี่ เดือนแรกเนี่ยได้รับเรื่องร้องมากนะฮะว่ามันเพิ่มขึ้นมากก็ได้กำชับทางเจ้าหน้าที่ไปและขอพูดตรงๆนะครับเรื่องแบบนี้ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ปราบไม่ยาก
อืม
นะฮะอันนี้แหละเนี่ยนี่คือนี่คือหัวใจ
ครับ
นะครับแล้วก็ตอนนี้ท่านรักษาการผบตรเนี่ยผมก็ให้นโยบายเป็นพิเศษว่าเรื่องตู้ม้ายาเสพติดเนี่ยจัดการนะฮะผมทราบว่าตอนนี้รู้สึกเรื่องตู้ม้าเนี่ยชัดเจนมากแล้วนะครับในกรุงเทพขณะนี้เปลี่ยนไปเยอะเลย
ครับ
นะตั้งแต่บอกว่าต้องเอาจริงต้องไปจัดการนะครับเพราะฉะนั้นยาเสพติดก็ ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ผมพูดเรื่องนี้มาประมาณ สองสาม เดือนนะครับ ดีขึ้นในบางพื้นที่ บางพื้นที่บอกมาแล้วว่าดีขึ้นแต่บางพื้นที่ยังนะครับพื้นที่ไหนที่ยังเนี่ยต้องไปไล่บี้กับทางเจ้าหน้าที่ในพื้นที่นั่นแหละครับซึ่งตอนนี้เป็นนโยบายสำคัญที่ทางรักษาการผบตรเนี่ยท่านกำลังดูแลอยู่ครับ
ครับผม
ค่ะค่ะท้าย
จะ จะมีการเป็นการกวาดล้างหรือว่าประกาศสงครามไหมนะครับ
คืออย่าไปพูด ประกาศสงครามอะไรอีกเดี๋ยวก็ตายกันอีกหลายพันคนนะครับแล้วก็บางคนไม่
ครับโอเคครับ ครับผมโอเคครับครับ
ค่ะ
เกี่ยวข้องก็ตายไปด้วย
ครับสุดท้ายจริงครับท่านนายกครับผม
นะครับคือเราจัดการเด็ดขาดแหละครับแต่ตามกฎหมาย
ครับ
นะกฎหมายให้จัดการอย่างไรก็จัดการแหละครับ